ก็เท็นผู้ขาตัวางามเรามุ่มนี้เนาะจุดนี้นเราขับเกี้ยวจะว่ามามจีนเฮงจับแล้วก็คือขึ้น,น,นลายพนาวหนำใส่พีนเน่เนอะใส่เนาะแต่ว่าคนมาลิ้นลายจะหนำจะกคุ้น่านนี้เลย สตครับนะสบายดีเนาะโอเคไปพบกับสองมอแพงในสถานารสร์เกิดในตอนแรงเมื่อนี้จะพาทุกคนต้องใส่เสื้อเมตลาดมืดเงาเยือกของพวเราตอนนี้นะเนาะแต่จะอยู่ในใจกลางเมืองจะเห็นว่ามันดาแม่ฆาซาขายน้ำคลา,ายเครื่องหลายอย่างในแคมทางเป็นในสวงบรรยากาศตอนแรงก็มีจะมีนกะของเชี่ยว มามาเลาะดิน๊นะตามหาอาหารตามแก้มทางนี่หลายขึ้หน่อยตัวเมืองเบมีตัวห้องหกกระสานเนาะในการปรับปรุงนะสถานที่ท่ามกอบทางเลยจ้ะท,ท่านี้ว่างามขี่นหน่อยในตัวเมืองนอะจะเห็นแม่ขาดซากายน่นจาจะมาตางแก้มทางนี่เอาเป็นมาขายเครื่องนะหลายอย่างเลยคร มัดมืดแห่งนี้เนาะจะแบบกำลังจะว่าให้จะมีแนมะ่คามานะสัส่งเสื้อคานะจะว่าเริ่มมาเปิดให้บริการไปเนาะกำลังจัดสถานที่เนะานะจะว่ากำลังจัดตู้ด้านเดียวจะมมีนะักมือเชื่อจะว่มามาหลายต่างหมดแรงนะไปเนาะ,ะเป็นโซมหรือเป็นเหล้าจีนนะจะว่าเขาจะวางขายแบบนี้นะนีพี่เนาะ จะเป็นตลาดกลางคืน,นตอนนี้กำลังเจะว่าพอขาสาวขายกำลังกำลังวางของขายสินค้า <c oughs> ส่วนหลายจะเป็นส่วนเข้าม้เลนะแต่ว่าขัดถักเซลหรือว่าเอาเครื่องมาขายเองพี่นอ้องหรือว่าซื้อมาแล้วนกะ็เป็นกระมาจำหนายหรือว่าขายก็จะเป็นเครื่องที่ว่าน้องท่อเี่ยวจีว่ามาซื้อมาสอยมนะากเจอเป็นเนอกลักหรือว่าต้องหุ้นต้องซากนะเมืองเวียงขนมาาปิดอหาน เดี๋ยววะนักท่องเที่ยวจะมาซื้อมาจองถ้าว่าเป็นกลางคืนเนะาะจะว่าจะมีผู้คนหลากหลายที่แบบเดินทางเข้ามาซื้อเครื่องในตลาดน,น,นี้นั่งยังไงโอ้นักท่องเที่ยวบางเวียงพวกเขาเนาะไปเป็นตึกราค้านใช่ปง่ายนะเดี๋ยวว่ามีการพัฒนาหลายอย่างเงี้ยช่วงโควิดมานี่กับบางเวียดพวกเขากัดดึงดนะูดนักท่องเที่ยวทั้งภายในต่างประเทศ หลากหลายใช่ว่า,า,วาเราจเดินทางกับมาท่องเที่ยวก,การสร้างตึกอาคารใช่วหมง่ายห,หารอาหารนี่ครปรับปรุงพนะี่นอ้องจะเห็นแม่ขายสาวขายกำลังจัดสถานที่กระจองแต่ว่าของขายของเหลนะ้าเนาะแต่ว่ากำลังวางเครื่องมาขายส่วนใหญ่จะเป็นส่วนพ่อโม้งหลายใช่ว่ามาวางจานันทนาขายจานันทึก จะถูกาาส,สร้างใช่ไหมเราเริ่มถูกสร้างตั้างไม่ไปเนาะถูกวัดลายจะเป็นตึกอาคารหลายสถานที่อาหารเนาะบรรยการปรับปรุงแต่ว่าโครงสร้างเนาะแต่ว่างเหน็กใสช่วงโควิดเราจะบอก,กว่ามีนักท่องเที่ยวออกมา,าลังลายเมือเวียงแต่ระยะางสามสิบปีเดีย๋ยวนี้เนาะจะว่า การตกงานเป็นว่าหลายมองเดียวบองเฮาหาหารหารือว่าหา,หาบันเทิเงหรื่อมาเทด้ยดเที่ยวได้ดีก็คือเราจะมนแต่ว่า,น,น,วน,น,วานักเทียเท่ยวนักแต่ว่ามาเป็นออกจากซื้อรถตีแล้วก็เป็นซื้อขอมอนมปังเราะหลายจะเป็นน่อเที่ยว,ท,วทั้งเกาหลีพี่น้องแต่ว่า เดินทางเข้ามาเที่ยวในเมืองบางเรื่องวันตักเที่ยวทางเกาหลีนี้ตอนนี้นิยมหลายเนาะเกี่ยวกับว่าธรรมัสตัดแต่ว่าเมืองเวียงแบบนี้ประชาชจะมาดิบมาเที่ยวหลายบ้านจชวาเป็นแค่ลำซอกน่าจะเห็นด่าจะตึกอาคารสถานที่สรางแต่ว่า่ยน้อยเขาก็มีการพัฒนาที่ว่ามองไวขนาดการสร้างการสาธาเมืองบางเรื่องของพวกเขา แต่ละมือ้อเนาะจะเห็นว่าบรรลุขึ้นหลายน้อยในสถานที่ว่าเมืองเมืองของเขามีหลายบอลที่ว่าเขาเจ้าขึ้นหรอกค่ะเหลือมีมาเนาะแต่ว่าไม่แถวตรงเมืองครับอ้าาอมผาี่ครับที่เห็นตั้งเพลยวันลากหลายคนเลย โอ่เี่บรรลุน่ะเวลาออกคีมมาจุดนี้แล้วเหเรัหลากหลายน้้ยนะเชว่าเดิมขึ้นเดิมพอยขึ้นหลายน่วยแล้วตอนนี้เขาเจ้าจะพอยสถานีสกายขับที่ไหสกายขับจุดเชว่าตะเขาเที่ยวเดินดูจัมาเซลฟี่เรามาถ่ายรูปหลายเขเที่ยวสถานีสกายขับเมืองเียงของพวกเรา เฮ็นออกมากเาะบรรยากาศตอนแรกแบบนี้แต่ว่าเห็นมันลุนหรือเห็นพรามาเตอร์นี่พรวเจ้าจะมีการจับทดสอบมาหลายโมงเขาเป็นหลายโมงขนาดนายังไงแบบนี้เนะาะขึ้นสูงนากเลยนะ้านนี้ก็เจนพรามาเตอร์เป็นอาหารหารือว่า,า,าที่พักมานพักห้องแฮมที่เราจอดส้วง นี้่วมีรายกสีว่าคนทางจะดีในเมืองเรยกตำรจเจงโอ้วุ๊บุล่ะคุคนใดมาส่งแข่งนะมาเที่ยวหลาย แต่อะไรมือนี่บาคัดสาเลยพี่นอ้องหลายที่นักเกิดมาเงินมาท่องเที่ยวทางเท็จีนเนาะทีบ้าเขาเจ้ามาเที่ยวมาลิ้นในมเมัยอังเวียงจะเป็นขววัววาสุนั่งยอะน้อยนึงเนาะจีว่าทางเท็จีนที่ว่าเขาเจ้ามาลิ้น แต่คนเกาหลีในโซลเนี่ยจะเป็นคุณว,าว่าใบนุ่มจะเป็นคู่ชีวาะใบดุ่พี่น้องต่างจากประเทศจีนเนาะในมั่นกต็ตอนแรกเนาะจะว่าเป็นจุดที่หนึ่งอยว่ามีนักท่องเที่ยวหรือมาขี่เฮือกที่เขาจัดกับที่เฮือพายักเป็นหลายที่หนึ่งจะเห็นวน่าบอลลูนขึ้นใน วันนี้อากาศชีส้มบรรยากาศจะมาดแก้นนัองซองหัวลายนุ้ยแต่ก็ไม่เป็นเห็นบรรดานักท่องเที่ยวจะว่ามาหลายเป็นบรรยากาศตอนแรกแบบนี้นาะเดี๋ยวว่าเจ้าเดินทางเข้ามาว่าเมื่อกี้ิอหางเหย้าสิ่งหนอในวันนี้จะว่าเต็มเห็นภาพแบบแค้นน้องซองเนี่ยหลายพีย่งหนอ เป็นนักท่องเที่ยวทั้งประเทศเกาหลีกับประเทศจีนก okay. <Number> เดินทางมาถือว่าจุดเนี่ยถือี่าสวยงามดีนนหน่อยสบา,ายๆนะครับวันน,นี้นะหลังจากว่าโควิดนะสามสีปีแล้ว มีการคืนคู่อรื่วบวงเว้วงเวียของเขาหลายสถานทีนะเป็นจุดอางาน,น,น,นว่าสงสร้างวันง่ายอะนี่นบันพักของเข้มนะว่ามีนักท่องเที่ยมาหลายในแต่ละมื้อแต่ละวันในวันนี้นะจะเป็นบรรยากาศ่ว่าตอนแรกนะท่องเที่ยวจะว่ามื่อกี้ขึ้นเางงานี่นะ เต็มด้ยน้องมีเนาะที่ดอกไปในจางซ่องเลยันจะเป็นเื้ยักกัครับกปองนี้จะให้บริการนักท่องเที่ยว ข้เอเห็นผู้พาตัวางามลองมุ่มนี้เนาะจุดนี้นเราขับเกี้ยวจะว่ามาขี่เงยจกักรรถฟ้าก็ข,ขึ้นลายพัดนำหนำใสขึ้นเนาะใสเนาะแต่ว่าคนมาลิ้นลายจะนำจากพุ่นแบบนี้ไหม เราต้อนไทยกับมากมาิ้นหลายตนะคือนระดับนี้เนี่เป็นบันยุว่าเทศกาลทางประเทศไทยกับเดินทางขอามารีมวนะัทน,นทีเือขะยกของวลาตลาดทีเห็นมันดานะัะเป็นคู่เบ้าสาวเดี๋ยวมาลองกังนเลยกั 啊，对 <Wow. S 2>。 กีได้จะทุกคสองคนกับสซเฟอร์ข,ขับคันนึงเดี๋ยววันนี้กีแข่งจับห่างยาวเลยจะเป็น,นบรรยากาศตอนแรกนะเสี่อว่าปาวแพงนทายจะมืดเพราะว่าตาเ็นท้ายจะลึกาลผาแล้วัีเนาะคือกูเพราะว่ากูมันสูงจะบัง